เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับนิยายยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่กันอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ จะเป็นเหตุการณ์เรื่องราวความรักของจูน่าโดมากับโซมะคาซึยะนะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้จะเป็นการเปิดเผยความลับครั้งยิ่งใหญ่ของจูน่าโดมาเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ขอเชิญทุกคนไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ซึ่งทั้งนิยายและหนังสือการ์ตูนนั้นมีลิขสิทธิ์ไทยด้วยนะครับ เป็นของ Animax Book สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้ๆบ้านของทุกคนเลยนะ จริงด้วย และก็มีแอนิเมชันของเรื่องนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน Bilibili อย่าลืมสนับสนุนของลิขสิทธิ์กันนะ หากพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการเปิดเผยรายละเอียดบางส่วนของนิยายเรื่อง ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ หากไม่ประสงค์จะรับฟัง กรุณาปิดหูก่อนนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากการที่โซมะได้รับตำแหน่งเป็นกษัตริย์นั้น ย่อมมีผู้ที่ไม่เห็นด้วยสามดยุคแห่งกองทัพเรือ กองทัพบก และกองทัพอากาศ แม่ทัพใหญ่กองทัพอากาศคาสทอร์วากัส แม่ทัพใหญ่กองทัพเรือเอ็กเซลวอเตอร์ และแม่ทัพใหญ่กองทัพบกเกออร์คคามายทั้ง3คนได้พูดคุยกับโซมะผ่านทางการออกอากาศพระสุรเสียง ซึ่งภายหลังจากการพูดคุยครั้งนั้น ผลลัพธ์ออกมาว่าเกออร์คคามายได้ตัดสินใจที่จะต่อต้านการขึ้นเป็นกษัตริย์ของโซมะ ซึ่งแม่ทัพใหญ่กองทัพอากาศคาสทอร์วากัสก็ได้เห็นด้วยกับความคิดเห็นนั้นจึงได้ร่วมมือกัน ในส่วนของแม่ทัพใหญ่กองทัพเรือเอ็กเซลวอเตอร์นั้นเลือกที่จะเข้าสวามิภักดิ์กับโซมะมากกว่า ภายหลังจากการพูดคุยก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากเครื่องติดต่อสื่อสารของสามดยุค
ฝ่าบาท
ขอโทษที่เสียมารยาทดัชเชสวอเตอร์
ไม่หรอกค่ะ กายนี้ได้สาบานจะรับใช้ฝ่าบาทแล้ว เรียกว่าเอ็กเซลเถอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเอ็กเซล ขอโทษด้วยนะที่เกลี้ยกล่อมคาสทอร์ไม่ได้นะ
ช่วยไม่ได้หรอกค่ะ นั่นเป็นสิ่งที่เขากำหนดด้วยเจตนาของตัวเอง
ถึงจะพูดอย่างนั้นแต่มุมปากของเอ็กเซลก็ปิดแน่นอย่างเจ็บใจ หญิงงามที่ดูยังไงก็วัย20กลางๆมีอายุถึง500ปีที่เอ็กเซลจะเป็นห่วงคาสทอร์วากัสก็ไม่แปลกเนื่องจากเขาเป็นลูกเขยแถมยังมีหลานสาวอยู่กับคาสทอร์ด้วยดังนั้นการแยกกันเป็นศัตรูกับครอบครัวจึงเป็นเรื่องน่าสลดใจเมื่อพูดถึงครอบครัวของเอ็กเซลแล้วโซมะก็ได้เอ่ยทักว่าเอ็กเซลเธออยู่ที่นั่นหรือเปล่าครับ
ค่ะ อยู่ค่ะ
เรียกเหรอคะฝ่าบาท จากนั้นสาวสวยผมสีฟ้าก็เข้ามายืนข้างๆเอ็กเซล ภาพที่ฉายขึ้นอยู่ในจอเธอมีใบหน้าที่สวยไม่ว่าใครมองก็เพลินหุ่นที่โดดเด่นและบรรยากาศที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุเธอนี่แหละคือลอเลไลชื่อดังแห่งราชอาณาจักรเอลฟรีเดน จูน่าโดมา ขอบคุณนะครับ คุณจูน่า เพราะมีคุณเชื่อมโยงให้ พวกผมถึงไม่ต้องสู้กับ Excel ไม่หรอกค่ะ ฉันก็แค่ทำตามที่ถูกสั่ง อีกอย่าง ฉันเป็นคนที่ตรวจสอบนิสัยของฟาบาทตามใจชอบ และนำไปรายงานกับท่านย่า ต้องขออภัยกับความเสียมารยาทในเรื่องนั้นด้วยค่ะ จูน่ากล่าวขึ้นพลางก้มหัวลง ใช่แล้วคุณจูน่าคือสายลับที่ดัชเชสวอเตอร์ส่งมา Excel ที่มีความสามารถในการคาดการณ์ล่วงหน้า คิดว่าเมื่อท่านอันเบิร์ตที่เป็นพระราชาองค์กรยกราชสมบัติให้โซมะ มันย่อมมีสาเหตุอะไรบางอย่าง เธอจึงตรวจสอบเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว ซึ่งสายลับที่ถูกส่งมาก็คือคุณจูน่า ซึ่งสถานะที่แท้จริงแล้วเป็นระดับหัวหน้ากองทหารของกองทัพเรือ ดูเหมือนคุณจูน่าจะเป็นหลานสาวของ Excel ลูกชายคนหนึ่งของ Excel ค้าขายจนรุ่งเรืองในลากูนซิตี้และแต่งเป็นลูกเขยในตระกูลโดมาที่มีรอเรไรเป็นบรรพบุรุษ ใบหน้าของเธอสวยน่าจะได้มาจากย่า Excel คนนี้นี่เอง และดูเหมือนว่าคุณจูน่าจะใช้สถานการณ์การตามหาผู้มีความสามารถเข้าใกล้โซมะและตรวจสอบว่ามีคุณลักษณะในฐานะราชาหรือเปล่า เมื่อเธอตัดสินว่าไม่มีปัญหา เธอจึงนำไปรายงานกับ Excel พร้อมกับเปิดเผยตัวตนกับพวกโซมะ แม้จะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ แต่จูน่าก็เป็นสายเชื่อมโยงระหว่างโซมะกับ Excel นั่นจึงทำให้ Excel ตกลงปรงใจจะรับใช้โซมะตั้งแต่นั้น เมื่อโซมะเห็นจูน่าก้มหัวลง ไม่หรอกครับ คุณจูน่าทำให้ติดต่อร่วมมือกับ Excel และทำให้เป็นพวกเดียวกันได้ ต้องขอบคุณสิครับ ผมไม่คิดจะตำหนิแม้แต่นิดเดียวเลย ก็อย่างที่ได้พูดไปในวันนั้นค่ะ ฉันเองก็เป็นพวกเดียวกับฟาบาทค่ะ นั่นสินะครับ โซมะยังคงนึกถึงในคืนที่โซมะนอนไม่หลับ จูน่าได้เข้ามาร้องเพลงกล่อม จนกระทั่งโซมะหลับไปนั่นเอง ซึ่งก็แอบได้ยินมาจากคุณจูน่าด้วยเช่นกันว่า นั่นเป็นแผนการของทางลิเชีย ช่างเอาใจใส่ตัวเขาดีเหลือเกิน นั่นมันคือสิ่งที่โซมะคิดและรู้สึกขอบคุณ จากนั้นเมื่อโซมะสามารถสยบแม่ทัพใหญ่กองทัพบกและแม่ทัพใหญ่กองทัพอากาศได้นั้น เขาจึงประกาศสงครามกับราชรัฐอะมิโดเนีย ซึ่งกำลังจะยกทัพมาตีราชอาณาจักรเอลฟรีเดนนั่นเอง ด้วยการประกาศและการวางแผนที่กระทันหันทำให้ราชรัฐอะมิโดเนียจำเป็นจะต้องถอยทัพ แต่กระนั้นกองทัพของราชรัฐอะมิโดเนียกลับโดนลอบโจมตีทำให้สูญเสียไพร่พลอย่างมากมาย กลุ่มที่ลอบโจมตีนั้นสวมเกราะหนังทาสีดำและพันผ้าดำไว้ที่หัว พวกเขาใช้ธนูกับไม้เท้าเวทมนต์เป็นหน่วยซุ่มโจมตีของราชอาณาจักร คนที่อยู่ใจกลางกลุ่มคนสวมชุดดำนั้น แม้ตัวจะค่อนข้างเล็กแต่หุ่นดี ชนิดที่สวมอุปกรณ์อยู่ก็รู้ว่าเป็นผู้หญิง เธอคือหัวหน้าหน่วยซุ่มโจมตี ลูกน้องคนหนึ่งเข้ามารายงานสถานการณ์กับเธอ
ท่านคานาเรียครับ ดูเหมือนหัวแถวของกองทัพราชรัฐจะผ่านหุบเขาไปได้แล้วครับ ตามไปตีดีไหมครับ
ผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าส่ายหัวตอบการรายงานของลูกน้อง ไม่ต้องค่ะ ภารกิจของพวกเราคือการสร้างความปั่นป่วนและขัดขวาง อีกทั้งกองกำลังรบของเรามีเพียง 2,000 ต่อให้ตามไปโจมตีก็คงไม่ได้ผลงานไปมากกว่านี้ ทำหน้าที่ได้ดีพอแล้วค่ะ เตรียมตัวถอยด้วย เมื่อลูกน้องที่มารายงานจากไป เธอก็ถอดผ้าดำที่พันหัวเอาไว้ออก ตอนนั้นเองเมฆที่ปกคลุมดวงจันทร์ก็เคลื่อนตัวออก แสงจันทร์ที่ลอดส่องเข้ามา สะท้อนกับผมสีฟ้าสวยของเธอ เธอที่แม้แต่ท่าทางการเสยผมก็ยังงดงาม คือรอเลไลแห่งราชอาณาจักร จูน่าโดมา แม้ต่อหน้าโซมะ เธอคือลอเลไลจูน่าที่ทำงานอยู่ร้านคาเฟ่ร้องเพลงในฐานะรอเลไล แต่ในกองทัพเธอคือคานาเรีย ผู้นำกองทัพทหาร 2,000 สำหรับการต่อสู้บนบกเพียงหนึ่งเดียวของกองทัพเรือนั่นเอง ใช่แล้ว หน่วยซุ่มโจมตีนี้คือกองทหารจากกองทัพเรือ ลูกน้องของเอ็กเซล จากนั้นเมื่อเธอออกคำสั่งการเกี่ยวกับการจัดการสถานการณ์ให้กับลูกน้องแล้ว เธอก็คิดถึงโซมะ ซึ่งกำลังจะไปเผชิญหน้ากับราชรัฐอามิโนเนียในศึกที่เข้มข้น พลางแตะมือไปบนเนินอกของเธอแล้วหลับตาลงเงียบๆ ฝ่าบาท ขอให้ปลอดภัยนะคะ ดูจากการที่ไม่ได้ภาวนาขอให้ได้ชัยชนะ แต่เป็นการขอให้ปลอดภัยทำให้มองเห็นได้ว่าความคิดที่เกิดขึ้นเช่นนี้ ไม่ใช่ความคิดของหัวหน้ากองทหารเรือคานาเรีย แต่เป็นในฐานะรอเรไรของโซมะ จูน่าโดมานั่นเอง เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวเหตุการณ์ความรักครั้งที่ 2 ของโซมะคาซึยะกับจูน่าโดมานะครับผม ซึ่งเรื่องราวในส่วนนี้จะเป็นการเปิดเผยสถานะที่แท้จริงของจูน่าโดมานะครับ ทั้งเหตุผลที่ว่าทำไมเธอถึงสวยได้ขนาดนั้น ทั้งเหตุผลที่ว่าทำไมเธอถึงเข้าใกล้โซมะได้มาก และเราจะเริ่มเห็นได้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วจูน่าโดมานั้นก็อาจจะมีใจให้โซมะไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกัน ก็สำหรับเรื่องราวเหตุการณ์ความรักของจูน่านะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตาม หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำมาเล่าต่ออย่างแน่นอน สำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย